สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ กับรถ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี ปี ศูนย์สาม ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซลนะคะ หน้าแบบเดิมๆค่ะ ท้ายเดิมนะคะ น็อตไม่ขยับสีไม่สวยนะคะ สีไม่สวยไปตามอายุนะคะ ทุกท่านก็จะมีตำหนิบ้างนะคะ อย่างฝาท้ายค่ะทุกท่านตามรูปเลยนะคะ ภาษีพรบเพิ่งขาดค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ขออภัยค่ะ ระบบเบรกดี แอร์แบ็กดีค่ะ เบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ เน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนมีครบค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ ท่านใดถูกใจคันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ ไปเข้าไร่เข้าสวนกันบรรทุกกันได้นะคะ หกหมื่นแปดพัน บาท ในวันนี้แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด สำหรับวันนี้แอดลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ